เออเป็นไงพี่นันหลังจากที่ให้ดีบูเน่ไปกินเนี่ยอาการดีขึ้นไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมว่าที่แนะนำดีบูเน่อาหารเสริมให้กินก่อนหน้าที่ยังไม่ทานก็รู้สึกปวดเข่าปวดขาอะไรประมาณนี้ครับเวลาซ้อมหรือเทรนให้นักมวยอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ก็พอกินไปสักอาทิตย์กว่าๆนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มปรับสภาพเริ่มดีขึ้นครับผมหัวเข่าอะไรก็ รู้สึกจะคล่องแคล่วครับ
คล่องขึ้น
ไม่ปวด ครับคล่องขึ้นไม่ค่อยปวดครับก็รู้สึกดีขึ้นครับตามลำดับครับผมสำหรับท่านที่มีอาการปวดแข้งปวดขาเหมือนผมนะครับแนะนำให้กินอาหารเสริมดีบูเน่นะครับ
เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโลแล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก เจ็ดแปด โลแล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกิน แล้วเราก็ไม่รู้อยู่ๆพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงเข้าวงการบันเทิงนี่มันก็ต้อง บางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ย บางวันมีอยู่สามงานสี่งานเงี้ยเราก็ต้องยืนเป็นชั่วโมง ยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กิน แล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ